ความหิวความกระหาย ความอยากเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เนาะ เรียกว่า ถมไม่เต็มอย่างทะเลพออยู่ได้เนาะแต่อย่างหัวใจอย่างไม่ถึง พูดถึงใจตรงนี้คือใจที่ประกอบด้วยกิเลสตัณหา นะ ใจไม่มีความพอดีนะใจไม่ปกติ ใจวุ่นวายเนาะ ใจที่พ่องอยู่ตลอดเวลา นี่เขาเรียกว่า ใจไม่มีธรรมเนาะใจมีธรรมะ เป็นจิตใจที่พอดีปกติ เนาะ สงบระงับเนาะนี่เรียกว่าใจที่เลิศใจที่เป็นมงคลนำสุขมาให้ จิตใจดวงนั้น เนาะ ธรรมะหรือศาสนานี้ เป็นยารักษาโรคของใจ ใจที่เป็นโรคโลภโกรธหลงนะ เออ มีธรรมะเท่านั้นที่เป็นธรรมโอสถเป็นยา ที่รักษาโรคจิตโรคใจให้หายขาดได้ โดยยาของศีลสมาธิปัญญา นะ ยาขนาดอื่นรักษาไม่ได้เนาะ ทุกวันนี้เราเน้นออกไปที่ทางวัตถุทางกายทางวัตถุธาตุ ไม่ได้เน้นมาที่นามธรรมคือจิตใจเลยเนาะ อ่า เรามุ่งสู่แต่ความเจริญด้านวัตถุเนาะ แต่เราไม่ทำจิตใจให้เจริญด้วยศีลด้วยธรรมเลย เนาะ อ่าโลกจึงเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความอยาก เนาะ เออ ซึ่งนานาประการตั้งแต่ ตื่นเช้าขึ้นมา เต็มไปด้วยความคิดปรุงแต่งต่างๆนานาเนาะไม่มีที่สิ้นสุด ทุกคนก็โหยหาแสวงหา โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว นั่นแหละเรียกว่า ใจที่พ่องอยู่ใจที่หิวอยู่ตลอดเวลา เนาะ อ่า เพราะฉะนั้น หลวงตาพูดตลอดว่าใจผู้ให้กับใจผู้รับ ต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว นะ อ่า ทานศีลภาวนา ที่พระพุทธเจ้าเมตตา อ่าฝากไว้ให้กับพวกเรา นะ เป็นสิ่งประเสริฐเป็นสิ่งอันเลิศพวกเราก็มองไม่เห็นคุณค่า ของธรรมนั้นๆอ่ะ พวกเรากับลุ่มหลงในธาตุในความอยากนะ ในกิเลสตัณหา ลุ่มหลง อ่ะ โดยไม่มีวันรู้เนื้อรู้ตัว เนาะ ทุกวันนี้ อ่ะโลกถึงเต็มไปด้วยทุกอนูในอากาศ จึงเต็มไปด้วยราคะตัณหาต่างๆนานา สัตว์โลกจึงตกอยู่ในภาวะที่เป็นธาตุของอารมณ์ทั้งปวง เนาะ เพราะฉะนั้น จงดึงสติกลับมาแนบอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกคือวิธีแก้วิธีรักษา ให้จิตได้พักมั่งได้สงบมั่งเนาะเออ โดยรสแห่งธรรมนี้เนาะ จิตใจก็จะพอมีพละกำลังที่จะมีปัญญาเห็นโทษเห็นภัย ของความคิดปรุงแต่งต่างๆนานา ว่าทุกอย่างล้วนไม่จริงล้วนเป็นอนิจจังล้วนหลอกลวงทั้งเพเนาะ อ่า เพราะฉะนั้น อ่านักปฏิบัติทั้งหลาย จงมีสตินะจงมีสติ ฝึกสตินะ อ่าเมื่อมีสติปัญญาก็จะเกิด นะ ปัญญาก็จะเกิดก็จะเห็นโทษ ก็จะยังความสงบความพอดีมาให้ นะ ก็จะเชื่อเรื่องกรรมมูนาวัตติโลโกมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรมนะเราเป็นเจ้าของของกรรมนั้นๆเป็นเจ้าของของการกระทำนั้นๆโดยไม่มีใครมาทำอะไรมายื่นให้เราได้ วัตถุเงินทองเราอาจจะหยิบยื่นให้กันได้แต่ความดีความชั่ว เราไม่สามารถหยิบยื่นให้กันได้ ในความเป็นจริงเนาะเรียกว่าเป็นสัจธรรมเนาะทุกอย่างล้วนเกิดจากตัวเราเองสร้างเองรับเอง เนาะ เออถ้าไม่อยากอกหักก็อย่าไปรักคนอื่น ฮะ อ่าถ้าไม่อยากทุกข์ก็อย่าไปพยาบาทอาฆาตคนอื่น คนที่พยาบาทอาฆาตคนอื่นอยากทำร้ายผู้อื่นหลวงตาเคยเปรียบเสมือนคนดื่มยาพิษแล้วหวังให้คนอื่นตายเนาะ เหมือนคนโง่ อ่ะ อ่ะ ที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว นอนอยู่ก็ทุกข์นั่งอยู่ก็ทุกข์ฝันไปก็ยังทุกข์อีกเนาะนั่นแหละคือคนที่ มีจิตใจที่อาฆาตพยาบาทบุคคลอื่นเนาะ เออทำให้ตัวเองเผาด้วยไฟ อ่ะไฟความแค้นพยาบาทอาฆาตเรียกว่า ถีนมิทธเรียกว่า นิวรณ์ห้า อ่าอะไรเขาเรียก อ่านชื่อก็ไม่รู้ละวิจิกิจฉา อ่ะ อ่า เพราะฉะนั้น อานาปานสตินี่แหละเป็น สูตรสำเร็จที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ให้เรา เนาะ ทำให้มากเจริญให้มากซึ่งอานาปานสติ อ่ะ นอนก็ได้นั่งก็ได้ทุกกิริยาบถกายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก ด้วยอานาปานสติสมาธิเนาะ อ่า เพราะฉะนั้น จงบำเพ็ญเพียรปรารภความเพียรปฏิบัติให้ถึงอานาปานสติให้ได้เนาะ อ่ามีอะไรไหมน็อต
ขอโอกาสหลวงตาคำถามจากไลฟ์สดครับ จากคุณชีวิตคือความฝันถามว่าขอโอกาสครับหลวงตา ธรรมะสิ้นสุดที่ตรงไหนครับสาธุ
สิ้นสุดที่การไม่เกิดไง นะ จำไว้ คือหยุดหยุดเรียกว่าอสังขตะ เรียกว่านิพพานนั่นแหละนะธรรมะจะสิ้นสุดตรงนั้นเนาะ นั่นนอกนั้นไม่มีทางสิ้นสุดอสังขตะแปลว่าไม่ปรุงแต่ง เนาะเออไม่คิดปรุงแต่งไม่ปรุงแต่ง เรียกว่านิพพานเนาะ หรือในหนึ่งนั้นเรียกว่าวิสังขาร นะ อ่า ความอิสระจากความคิด นะความไม่ปรุงแต่งก็จะไม่มีภพมีชาติ และตัณหาทุกอย่างจะมาจากไหนเล่าก็เป็นไปไม่ได้ เนาะ มันหยุดตัวเดียวหยุดปรุงแต่งหยุดความคิดตัวเดียว มันจบไปทั้งกระบวนการ ของปฏิจจสมุปบาทเนาะ คือตัดวงจรการเกิดโดยเบ็ดเสร็จ เนาะคือตัดปฏิจจสมุปบาทคือตัดอุปาทานคือความปรุงแต่งซึ่งนำไปสู่ภพชรามรณะเนาะนั่นแหละ
ครับคำถามจากคุณณเดชน์ครับ อยากถามหลวงตาว่าสัทธรรมปุทลิกสูตรคือสูตรอะไรของพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมด้วยสูตรนี้ไหมครับ
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอานาปานสติเนาะ อานาปานสติสูตรเนาะ ส่วนนอกนั้นหลวงตาว่ามันก็เป็นธรรมอันหนึ่งแต่เป็นธรรมที่ มีน้อยหนึ่งนะวิธีปฏิบัติแม้แต่มหาสติปัฏฐานเนาะ อ่าก็มีแต่ขยาย มหาเฉยๆนะอ่ามหาสติปัฏฐานสูตร พูดไปยังจะเกิดใหม่ไล่ลำไปแต่การปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์มีอยู่นิดเดียวเนาะ อ่าไม่เหมือนอานาปานสติสูตรเนาะเพราะฉะนั้นนะ อ่าเราตัดออกไปเลยเรา เราเอา ตรงที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคเราต้องเข้าถึงทุกข์วิธีดับทุกข์และก็ เหตุดับลงแห่งทุกข์คือด้วยการสติมีอยู่กับลมหายใจเรียกว่ากายคตาสติเนาะขอให้มีสติอยู่ในลมหายใจมันก็หมดวิธีจบในตรงนั้นเลยเนาะ
ครับ จากคุณภวัตครับ ฟังธรรมทุกวันเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันแต่อารมณ์หงุดหงิดง่ายมากครับแทบจะอยากเลิกจะแก้แบบไหนครับหลวงตา
อ๋อ อ่ายิ่งปฏิบัติธรรมไปยิ่งกระทบได้ง่ายมันจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ คือความชัดเจนแห่งอารมณ์พวกนี้จะเห็นชัดเจนมาก กระทบนิดเดียวนี่ตุ๊บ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 เลย นะ เหมือนมันเพิ่มขึ้นที่จริงไม่เพิ่มขึ้นหรอกมันโฟกัสเห็นชัดเจนมากขึ้น เมื่อก่อนเราไม่ค่อยดูมันไง มันก็เลยไม่ค่อยเห็น เหมือนมันมีเพิ่มขึ้นที่จริงเราเห็นมันจริงเห็นแจ้งขึ้นมา ว่าอารมณ์นี่น่ารังเกียจมาก อ่าเหมือนความพอใจเนี่ยโอ้โหไม่พอใจอย่างเงี้ยรุนแรงมากเนาะเออยิ่งปฏิบัติไปถึงความละเอียดเท่าไหร่ก็จะเห็นพวกนี้หยาบมันก็จะชัดเจนขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเนาะเพราะฉะนั้น เดินทางมาตรงนี้เราจะเห็นทุกข์ด้วยเหตุของทุกข์ตัวนี้แจ้งแจ้งในเหตุพวกนี้เนาะ ขอสาธุการด้วยธรรมเนาะ อ่าเอาละวันนี้หิวข้าวละอ่าเดี๋ยวฝาบาทจะป้องเลงอีกเนาะ อ้าวรับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโลปรณโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุ